ในวันที่ท้อวันที่เหนื่อยขี้เกียจจังเลย ไม่อยากลุกขึ้นมาทำอะไรเลย ต้องทำอย่างไรดีคลิปนี้มีคำตอบค่ะ เพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองและสร้างผลลัพธ์ใหม่ให้กับตัวเองค่ะ คุณจำไว้นะคะกฎแรงดึงดูดหรือกฎระดับโลกนี้นะคะทำงานนะคะผ่านยินและหยางเสมอ นั่นคือแรงดึงดูดและกฎแห่งการปล่อยวางค่ะ แรงดึงดูด 50% ปล่อยวางอีก 50% เมื่อเวลาที่คุณรู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อย หรือรู้สึกขี้เกียจคุณจงใส่พลังแห่งการ action กระตุ้นอารมณ์ตัวเองด้วยการดูฟังเพลงก็ได้ค่ะ ให้ลุกขึ้นมาแบบกระปรี้กระเปร่าและบอกกับตัวเองว่าเรากำลังตื่นเต้นคำพูดนี้ช่วยได้มากเลยนะคะสำหรับคนที่กำลังขี้เกียจอยู่ จงบอกกับตัวเองว่าฉันตื่นเต้นจังเลยอุ้ยตื่นเต้นรู้สึกมีอะไรดีๆเข้ามาอุ้ยตื่นเต้นจังเลยรู้สึกแบบเงินจะเข้าหนักมากอุ้ยตื่นเต้นจังเลยรู้สึกออเดอร์จะปังรัวๆๆอะไรก็ว่าไปหาคำพูดดีๆมา action เพื่อดึงพลังงานตัวเองขึ้น ถ้าตอนที่คุณรู้สึกเหนื่อยและท้ออยู่นี่คือการใช้พลังไฟเติมพลังน้ำให้มันพอดีเข้าใจไหมคะส่วนคนที่มีพลังที่แบบว่า action อย่างเดียวอุ้ยรู้สึกขยันมากเลยไม่หลับไม่นอนทำงานงกเยอะมากเลยค่ะคุณต้องปล่อยวางและใช้การนั่งสมาธิเป็นตัวช่วยค่ะคุณต้องนั่งสมาธิเพื่อให้เราเย็นลงและมีสติมากขึ้นเมื่อเรามีสติมากขึ้นไม่แน่นะคะการที่คุณหยุดและนิ่งอยู่กับตัวเองได้เรียนรู้กับตัวเองได้คุยกับตัวเองมันอาจจะทำให้คุณเกิดไอเดียใหม่ๆที่สามารถสร้างเงินหรือสร้างรายได้ให้กับคุณง่ายกว่าตอนที่คุณทำงานงกๆอยู่ก็ได้เพราะครูเองเป็นคนหนึ่งที่ทำแบบนั้นมาแล้วและพิสูจน์มาแล้วว่านี่คือเรื่องจริงค่ะครูแค่เปลี่ยนตัวเองนิดเดียวครูเปลี่ยนผลลัพธ์ไปตลอดกาลเลยค่ะด้วยรักและปรารถนาดี CEO อิงอิงสอนสร้างเงินด้วยกฎระดับโลกค่ะ